ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ กรณีที่คุณลูกค้าใส่เป็นตัวบล็อกชงแบบนี้ไม่เข้านะครับ ใส่ยังไงก็ใส่ไม่เข้านะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณลูกค้าเช็คตัวเฟืองบริเวณนี้ก่อนนะครับ ถ้าตัวเฟืองอยู่ในลักษณะนี้คือผิดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมจะ แก้ไขให้ดูแล้วก็เดี๋ยว โชว์ให้ดูว่าตัวเฟืองที่ถูกต้องเขาขึ้นยังไงอยู่นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณลูกค้าเตรียมเป็นตัวปากกาแบบนี้นะครับ หรือว่าตัวไม้บรรทัดนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกก็ใส่เป็นตัวกล่องเก็บกากกาแฟเข้าไปด้านในนะครับหนึ่งที แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ตัวปากกานะครับ กดบริเวณเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้นะครับ เราจะเห็นปุ่มเซ็นเซอร์ประตูตรงนี้อยู่นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยครับ ให้มันเสียงดังแป๊กนะครับ โอเค จากนั้นแล้วเราใช้ไม้บรรทัดนะครับ แหย่บริเวณตรง limit switch ที่เป็นสีเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย กดค้างไว้เลยครับ โอเค กรณีนี้คือตำแหน่งตัว เฟืองที่ถูกต้องนะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่เป็นตัวบล็อกชงดูได้เลยครับ อ่า แบบนี้คือใส่ได้ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ปิดประตูได้เลย จากนั้นตัวเฟืองเขาจะทำการ อ่ากลับเข้าล็อกเดิมนะครับ